ทำไมจินตนาการถึงสำคัญมากในกฎแรงดึงดูด เพราะจินตนาการคือเครื่องมือสื่อสารกับจักรวาลที่ทรงพลังที่สุด สิ่งที่คุณเห็นในจินตนาการ คือภาพที่จักรวาลจะพยายามสร้างจริงให้กับคุณในโลกเป็นความจริง ถ้าคุณจินตนาการได้ชัด จักรวาลจะสร้างมันได้แม่นยำ หลักการทำงานของจินตนาการ จิตใต้สำนึกไม่รู้ว่าอะไรจริง อะไรจินตนาการ มันตอบสนองตามความรู้สึกที่คุณรู้สึกในตอนนั้น ถ้าคุณรู้สึกดีเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นจริง จักรวาลจะจับพลังงานนั้นไปขยายผลทันที เทคนิคจินตนาการแบบมีพลังที่ใช้ได้จริง นั่งหลับตา หายใจลึกๆ 3 ครั้ง เพื่อเข้าสู่ภาวะสงบ นึกภาพว่าสิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้นแล้ว ได้รับเงินโอนเข้าบัญชี มีบ้านในฝัน คนรักพูดว่าฉันรักคุณ ยอดวิวปัง ยอดขายพุ่ง รู้สึกให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นจริง รู้สึกดี ปลื้ม ซาบซึ้ง ยิ้มทั้งน้ำตาก็ยิ่งดี พูดในใจเหมือนเกิดขึ้นแล้ว เช่น ขอบคุณมาก ฉันได้รับแล้ว ดีใจที่สุดเลย นี่คือสิ่งที่ฉันรอคอย ปล่อยให้จักรวาลจัดการ อย่าไปกังวลว่าจะมาเมื่อไหร่ แค่อยู่ในความรู้สึกนั้นให้ได้บ่อยๆ คำเตือนที่สำคัญก็คือ อย่าจินตนาการแบบอยากได้ เพราะพลังงานของอยากได้เท่ากับยังไม่มี ให้จินตนาการเหมือนได้แล้ว เพราะพลังงานแบบนั้นคือพลังของการดึงดูดแบบแท้จริง สรุปให้จำได้ง่ายๆ ก็คือ ถ้าคุณเห็นมันได้ในใจ จักรวาลจะจัดแสดงมันให้คุณเห็นในชีวิตจริง จินตนาการคือของขวัญจากจักรวาล เพื่อให้คุณได้สร้างชีวิตใหม่ โดยยังไม่ต้องรอให้ของจริงมา และของจริงจะมาหาคุณในจังหวะที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณชอบบทนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนหน้าเราจะมาเฉลยคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่า ถ้าทำทุกอย่างแล้ว แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยน แปลว่าอะไร คำตอบนี้จะพลิกชีวิตของคุณได้เลย